นี่คือตำนานไมเคิลโอเว่น ชื่อเต็มไมเคิลเจมส์โอเว่น วันเกิด สิบสี่ ธันวาคม คศ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า สถานที่เกิด เชสเตอร์ อังกฤษ ตำแหน่ง กองหน้า สไตรเกอร์ สไตล์การเล่น รวดเร็ว จบสกอร์เฉียบคม ฉีกแนวรับได้ดี โดยเฉพาะในช่วงวัยรุ่นที่มีความเร็วจัดมาก เส้นทางอาชีพสโมสร ลิเวอร์พูล หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง สองพันสี่ แจ้งเกิดตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี ยิงประตูได้มากมาย กลายเป็นความหวังสูงสุดของทีม ได้รางวัลบัลลงดอร์ปี สองพันหนึ่ง หลังจากพาลิเวอร์พูลคว้า สาม แชมป์ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ และ ยู เอฟ อา คัพ เรอัลมาดริด สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ย้ายไปเล่นในลาลีกากับทีมราชันชุดขาว อยู่เพียงหนึ่งฤดูกาล ยิงประตูสำคัญหลายลูก แต่ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองพันห้า ถึง สองพันเก้า เจอปัญหาบาดเจ็บบ่อยครั้ง ทำให้ผลงานไม่ต่อเนื่อง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง ย้ายมาอยู่ทีมคู่แข่งของลิเวอร์พูล เป็นกองหน้าสำรอง แต่ก็มีโมเมนต์สำคัญมากมาย สโต๊กซิตี้ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม สโมสรสุดท้ายก่อนแขวนสตั๊ด ทีมชาติอังกฤษ ติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี ฟุตบอลโลก หนึ่งเก้าเก้าแปด แจ้งเกิดระดับโลกด้วยการยิงประตูสุดสวยใส่ทีมชาติอาร์เจนตินา ลงเล่นทีมชาติอังกฤษ แปดสิบเก้า นัด ยิงได้ สี่สิบ ประตู เป็นหนึ่งในกองหน้าคนสำคัญที่สุดของอังกฤษยุค หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง สองพันหก หลังแขวนสตั๊ด ผันตัวเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอล ผู้บรรยายเกมทางโทรทัศน์ ยังเป็นเจ้าของคอกม้าเร่งในอังกฤษ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ ฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ